สวัสดีครับทุกท่าน มีหลายคนถามว่ามี babydog เท่าโน้นเท่านี้นะครับ หรือ kishu เท่าโน้นเท่านี้ ผมขออนุญาตยกตัวอย่าง babydog นะครับ ผมจะเข้าไปดู babydog นะครับ สมมุติว่าเรามี babydog สมมุติว่าเรา staking อยู่ เราไม่สามารถคำนวณได้ เราอาจจะให้เราก็คัดลอกแล้วมาวางนะครับ ผมยกตัวอย่าง สมมุติว่าเราจะกดขายนะครับ เราตั้งแบบหลอกขายนะครับ เราตั้งแบบราคา limit นะครับ limit นะครับ เราไม่รู้ว่าเรามีเท่าไหร่นะครับ อันดับแรกเราตั้ง limit ก่อนนะครับผม แล้วก็เราเปลี่ยนสิครับ เปลี่ยนเลยนะครับ อยากเปลี่ยนเท่าไหร่ก็เปลี่ยนไปเลย อยากให้เหลือ0 4ตัวแบบเนี้ย 0.1234 นะครับ แล้วก็ใส่เลข1ไปนะไปแค่นี้ก็พอนะครับ เอา0 4ตัวแล้วก็เหลือ1แล้วก็สมมุติว่าคุณมีเท่าไหร่ครับ ทุกท่านเรามีเท่าไหร่นะครับ มีเท่าไหร่หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้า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 นก็แล้วแต่เพื่อนๆจะมีเท่าไหร่ก็ไม่ว่ากัน แล้วให้มา ผม แล้วให้เพื่อนๆมาสังเกตตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับผม ถ้าเรากดขายนะครับ limit order นะครับ ถ้าเรากดขายตรงนี้เราจะขึ้นเป็น100%นะครับ เดี๋ยวแป๊บนะครับ เราใส่ตรงนี้นะหน่วย10ร้อยพันเนี่ยครับตัวนี้ เราใส่ไปเลยนะครับ ถ้าเราใส่เท่าไหร่นะครับ สมมติว่าบางคนมี1ล้านหน่วย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน1ล้านหน่วยก็ได้10ดอลใช่ไหมครับ1ล้านหน่วย10ล้านหน่วยร้อยล้านหน่วยพันล้านหน่วย หมื่นล้านหน่วยแสนล้านหน่วยนะครับ เพื่อนๆก็กดไปเลยนะครับจะเป็นเท่าไหร่นะครับเนี่ยหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนล้าน1ล้านดอลลาร์นะครับพอ1ล้านดอลลาร์เสร็จนะครับ คุณก็เอาไปคูณกับ32บาทไทยหรือว่า33บาทไทยนะครับผมมันก็จะได้แล้วนะครับ มันไม่เห็นจะยากอะไรเลยนะครับเพื่อนๆมันไม่เห็นจะยากอะไรเลย ก็สรุปง่ายๆนะครับ ผมยกตัวอย่างให้ฟังว่า คุณไปกด limit นะอย่าถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ staking คุณอย่าไปเผลอนะไปเกิดกดแบบราคา market คุณขายทันทีเลยนะครับ อาจจะเผลอนะ ก็เอาแค่ว่า limit นะครับ limit order หมายความว่าตั้งขายแต่ว่าเราต้องเติมตัวเลขนี้ก่อนนะ ไม่ใช่ว่าเติมให้ศูนย์แล้วลบศูนย์ออกไปให้หมดอยากได้เท่าไหร่ก็ใส่ศูนย์แล้วก็จำนวน babydog ที่คุณมีเท่าไหร่นะครับ คุณกด 100%หรือว่า 50%คุณกดตั้ง100ก็ได้มี 10ล้านล้าน มี2ล้านล้าน3ล้านล้านแบบนี้คุณก็กดไปแล้วเดี๋ยวสักพักมันจะโชว์มาเป็นดอลลาร์ดอลลาร์ตรงนี้คุณไปคูณกับเงินบาทไทยนะครับหรือว่าไปหยอดในเครื่องคิดเลขที่มันมีดอลลาร์นะครับ1ดอลลาร์เท่ากับ33บาท ก็คุณไปคูณเอาเลยนะครับต่อคำถามสั้นๆ ผมเห็นหลายคนชอบถามกันนะครับว่าผมมีเท่านู้นเท่านี้อาจจะได้กันเท่าไหร่นะครับก็คิดง่ายๆแค่นี้เองทำเป็นกดขายแต่เราไม่ได้ขายจริงนะครับผมก็รู้เลย ถ้าศูนย์หายไปกี่ตัวถ้าเกิดว่าศูนย์หายไป1ตัวเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าศูนย์หายเท่าตัวมีเท่านี้ก็ไม่ต้องคิดมาก คุณลงทุนไปเท่าไหร่สมมติว่าคุณลงทุนไป10,000 บาทนะครับที่ราคา babydog ตีว่า5,000นะครับ5,000ไป10,000ก็คุณได้ 100%ก็พอร์ตคุณจะโตเป็น20,000จบ แต่ถ้าเกิดไป12,000 13,000คุณคิดต่อ แต่ถ้าเกิดคุณได้แค่เริ่มต้นตั้งแต่ 2,000 ใช่ไหมครับ 2,000 2 4 6 8 10 10,000 100% 200% 300% 400% 500% 100 200 300 400 400%รวมทั้งทุน 10,000 บาท ก็พอร์ตคุณจะโตเป็น 50,000 จบครับถ้าลงทุนได้10,000 บาท แต่ถ้าเกิดคุณเริ่มตั้งแต่ศูนย์หาศูนย์ก่อนหน้านี้หรือว่าศูนย์หมดไปเรื่อยๆ หรือว่าคุณจะไปเริ่มที่ราคา 3,000 นะครับผม 3,000 ต้องไป 6,000 คุณได้ 100%ต้องไป 6,000 7 6,000 7,000 8,000 ต้องไป 9,000 คุณถึงจะได้ 100%แต่ถ้าเกิดคนไหนที่ได้ 200%เนี่ยจะได้ 4 เด้งนะครับนี่คือหลักคิดนะครับก็เอาไปคิดนะครับฝากไว้ให้คิดนะผมโอเคครับคลิปนี้ไปแล้วก่อนครับผมตอบคำถามง่ายๆสั้นๆไปเลยนะครับผมนะครับให้เราจินตนาการแล้วก็หยอดเครื่องหยอดตรงนี้ได้เลยนะครับมันจะโชว์มาเป็นดอลลาร์เองนะครับ